สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับที่คำน้อย Channel ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาคนเดียว ฉายเดียวเลยไม่มีใครว่างกันเลย มากับรถกระป๋อคันหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะบอกวิธีเกี่ยวเหยื่อปลาไหลสดนะครับตกปลาชะโดอย่างละเอียดที่พี่ๆนาๆเขาสอนมา มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่าหมายนี้ หมายใหม่นะครับแต่อยู่ที่กุดปลาเขาที่เดิม ซึ่งห่างจากหมายเดิมสักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรครับ มาดูเลยครับขอเวลาเตรียมตัวแป๊บนึงนะครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อปลาไหลสดนะครับ ตัดเหยื่อขนาด โคนนิ้วนะครับโคนนิ้วโป้ง ถึงปลายนิ้วชี้ของเรานะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้ เสร็จเกี่ยวให้กึ่งกลางมากที่สุดเลยนะครับ เกี่ยวหนังนะครับเนี่ยหนังข้างหลัง ให้ได้กึ่งกลางมากที่สุดไม่ต้องลึกมาก ลักษณะนี้ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย ปรับเบรกให้แน่น ให้พอเหมาะกับขนาดปลาที่เราต้องการวัดนะครับให้มันอยู่ แล้วก็เปิดหน้ารอกไว้ครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ เปิดหน้ารอก ต่อไปก็ ถ้างานเหยื่อสดปลาชะโดผมแนะนำให้ใช้ไม้งามนะครับ เพราะว่าสายมันจะลื่นออกกว่าครับ ไม่มีอะไรขวางเลยเห็นไหมครับ และสายนะครับ นำไว้ใต้ง่ามนะครับ อย่างนี้นะครับนี่สำหรับรอกเบสนะครับ ต่อไปรอกสปินนิ่งครับ เช่นกันครับปรับเบรกให้พอดีแล้วก็เปิดหน้ารอกไว้ครับ นี่นะครับ สายก็ เอาไว้ใต้ง่ามเหมือนเดิมครับแยกกันนะครับ สำหรับใครที่วางอย่างนี้นะครับ ผมก็เจอปัญหาก็คือ เวลาปลาลากตึงครับ มันเข้าไป ทับกับตัวคันเบ็ด และทำให้ปลาสะดุดคายเหยื่อได้ง่ายมากเลยครับเพราะฉะนั้นเอาไว้ใต้ง่ามนะครับ อย่าให้เกิดการเสียดสีมาก แค่นี้ครับเทคนิค พื้นฐานเบื้องต้น ส่วนปัจจัยอื่นๆเราหลบเลี่ยงไม่ได้ก็ <laughs> ตามสภาพครับ หลังจากที่หมายนี้เงียบเกินไปนะครับ เราก็จะย้ายหมายใหม่ ไปดูหมายใหม่กันเลยครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ เป็นหมายที่ระเบิด ถล่มฝูงชะโดนั่นเองครับ สามวัน รวมกันได้สามสิบสี่ตัว สามวันแต่มาตกสองวันนะครับ ห่างจากหมายเมื่อกี้ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ และชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่า บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ลึกที่สุดในกุดปลาเค้านะครับ ว้าว ถึงแล้ว ลมไปก่อน นี่เลยครับ หมายเดิมเรา ได้ตัวเล็กเราน่าจะ เอาพอกินนะครับ เราตกแค่พอทำกินพอ จะเน้นตัวใหญ่ ในรอบนี้ ตัวเล็กเอามาเยอะละ เดี๋ยว ถ้าใช้สายลีดนะครับพยายาม ทำให้สายจมน้ำ ให้มากที่สุดนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาลมพัดมาเนี่ยมันจะดึงสายไปทำให้เราระแวงได้ครับ
หากที่วางคันเบ็ดเป็นคานให้เลือกวางข้อต่อระหว่างไกด์ที่สายเบ็ดตรงที่สุดครับ
ชูไหม
และคันเบ็ดไม่ควรทำมุมเกิน สี่สิบห้า องศา หรือต่ำกว่านั้นได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพื่อลดการเสียดสีให้สายเบ็ดวิ่งออกได้รื่นมากที่สุดครับ
ใส่ทางไหนปะ
ไปก่อนบ่เกะกลางเนาะเฮาเนาะ
ยังครับ
<laughs> ไปเส้นมุงมองนี่มานี่ตลอด
โอ้บ่บ่เกี่ยวกัน <laughs> มื้อนั้นเจ้าใส่อยู่ข้างๆมันยังแกล้นกิน
ที่ เป็นอะไรกันฟ้าห้าแต่มีกูบ่ได้ใส่หลายมือแต่ว่า
เออ น้ำขึ้นหลายนะครับ เออ
มันเราฟังเราฟังหน่อย
นี่นะครับเราลงทั้งหมดสี่คัน เป็นคันเซิร์ฟสองแล้วก็ คันหกฟุตสองครับ รอลุ้นดูกันเลย เราจะเน้นเน้นเล่นปลาไซส์นะครับ ขอปลามีไซส์หน่อย
เมื่อปลาลากเหยื่อยกคันขึ้นเป็นแนวราบครับ ให้สายวิ่งออกได้สะดวกที่สุด สักประมาณสิบวิครับ
วิ่งไปแล้วครับ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่หมายด้วยครับ ถ้าได้ระยะที่ต้องการแล้วปิดหน้าลอกสายตึง วัดทันทีครับ เมื่อวัดแล้วรอสายอย่าให้สายหย่อนเป็นอันขาดครับ
โอ้ ตัวนี้ไม่เล็กเลยนะครับ เฉียดโล ไซส์สวยเลย โอ้ เจ๋วเจ๋ว ไปแล้วครับ ไปแววไปแวว โอ้
อู้มีแต่รุ่นไง โอ้ รอบนี้รู้สึกจะเหมือน หลักโลล้วนๆ ครับ เจ็ดแปดขีดด้วยครับตัวเนี้ย ว้า แต้มสองครับ ไทยถวยเลย ไปแล้วครับ คันใหญ่นะครับ ตัวที่สามแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ตัวน้อย สองตัวแรกเหยียบโลมเลยครับ
อยู่ให้พี่ขอมันกินดีปะ
ว้าย มีตัวน้อยหลาย แหงก็ปอกอีก จอยลายตัวนี้ โอ้หัวใหญ่แต่จอย หยาดเงียกันหลายพด
จอย
ครับ มันจอย ลายตัวเดีย บ่ทันตัวใหญ่แหละ เดี๋ยวให้หย่อนนะครับ มีแต่รุ่นนี้รุ่นนี้ <laughs> ครับ แห้งตกแห้งน้อย เฮ้ย อย่านมยังเนี่ย หัวโตก็รีบนะเราอะ แต้มที่สี่ครับ สรุปตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แต่ท้องฟ้ามาขู่แรงมากเลย ต้องหนีกลับขึ้นมาก่อน สรุปเราได้ห้าตัวนะครับ แต่ตัวหนึ่งตัวเล็กมากเราเลยปล่อยไปครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ได้อาหารมื้อเย็นพอดีเลย